สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับช่างใหม่ครับวันนี้จะมารีวิวรังคลัตช์เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเป็นรังคลัตช์ชุดใหญ่นะครับ ชุดนี้เหมาะสำหรับคนที่ว่า คลัตช์ดังนะครับคลัตช์ดังคลัตช์หลวม หรือว่าคลัตช์ลื่นอะไรแบบนี้ก็คือว่า ถ้าเราเปลี่ยนแค่เป็นคลัตช์ก็อาจจะไม่จบนะครับเพราะว่าคลัตช์อาจจะจับอยู่จริงแต่ว่า เสียงเรื่องเสียงดังมันไม่ได้ครับก็เลยต้องจัดชุดใหญ่แบบนี้ครับในชุดก็ประกอบด้วยรังคลัตช์นะครับรังคลัตช์ ตัวนี้คือเฟืองคลัตช์เดิมนะครับอ่ารังคลัตช์ใหม่ๆเลยแบบนี้ครับไม่ต้องแปลง และก็มี แผ่นคลัตช์ให้ห้าแผ่นและก็แผ่นเหล็กอ่ากัดน้ำมันให้สี่แผ่นนะครับอ่าตัวนี้กัน กันผ้าคลัตช์ไหม้นะครับอ่าให้อย่างดีเลย แล้วก็มีตัวกดสปริงคลัตช์แล้วก็ มีชามตัวนอกชามตัวในแล้วก็สปริงคลัตช์แบบ สำหรับใส่ลูกเดิมนะครับอ่าแต่ว่าถ้าใครเอาไปใส่ลูกห้าหก อ่าลูกห้าหกก็ เพิ่มสปริงเป็นตัวนี้ไปครับแต่ใครทำถึงจนลูกเจ็ดสิบก็เอาตัวท็อปไปเลยนะครับ อ่าชุดนี้ อ่าถ้าว่าเป็นลูกเดิมหรือลูกห้าสามลูกอะไรก็แล้วแต่อ่า ก็คือ ชุดนี้ก็อยู่ที่ราคา อ่า หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับอ่ะฟังไม่ผิดครับอ่าให้หมดนี่เลยครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท ถ้าไปเบิกศูนย์ก็น่าจะแพงกว่านี้นะครับแต่ว่านี่มันได้ห้าแผ่นแล้วก็ได้ของใหม่ไปเลย ส่วนคนที่ใส่ลูกห้าหกอะไรแบบนี้แหละก็เพิ่มบวกเพิ่มอีกสองร้อยบาทนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นลูกหกถึงเจ็ดสิบก็เอาตัวท็อปไปเลยครับเพิ่มแค่อีกสองร้อยห้าสิบครับ อ่าราคานี้ไม่รวมส่งครับรับประกันครับอ่าจบเงียบอ่าคลัตช์ไม่ลื่นต่อเกียร์ดีนะครับอ่า ส่วนช่องทางการติดต่อก็ติดต่อเฟซใหม่แคมซิ่งนะครับพิมพ์ว่าใหม่เว้นวรรคแคมซิ่งหรือมะหรือว่าจะไปดู ใต้รูปโปรไฟล์ก็ได้ครับจะมีลิงก์ให้กดนะครับอ่ากดไปมันจะเด้งไปหน้าเฟซอ่าลืมบอกไปครับรูปเฟซกับรูปโปรไฟล์ใน TikTok คือรูปเดียวกันครับ สนใจก็สามารถ ติดต่อ เข้ามาได้ครับเอาชุดไหนชุดใหญ่อะไรก็ว่ามาครับโอเครู้เรื่อง